ກິນແກງໜໍ່ໄມ້ນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ ແກງໜໍ່ໄມ້ແຊບໆ ແກງໜໍ່ໄມ້ ໃສ່ໝາກບວບ ໝາກນອຍ ຜັກໝ້ຽງ ເຕັມ
ປ້າກໍມີແຕ່ຮ້າຍເຮົາ ຮ້າຍ
ມາ ເຂົ້າມາ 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 ກິນແກງໜໍ່ໄມ້ນຳກັນພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າທ່ຽງນຳກັນເດີ ມື້ນີ້ເດີ ແກງໜໍ່ໄມ້
ມາລູກ ມາ ແລ້ວລູກ
ອ້າວ ບໍ່ມາກິນນຳກັນຊ້ຳ.
ຜັກກະເດົາກໍມີ ໄດ້ຊິໄດ້ກ້ອຍປາຄືວ່າຍັງ.
ໃຫ້ແມ່ມັນຢາກໃຫ້ມັນມາເດີ ໃຫ້ກິນນຳກັນຫຼາຍຄົນຈັ່ງແຊບ. ຂອງຕາຂອງລາຍ
ລູກມຶງມາໄດ້ບັດນີ້. ມາວັນເກີດ ວ່າວັນເກີດອັນ
ມາແມ່ເກດ
ມາ ມາແກງໜໍ່ໄມ້.
ມຶງບໍ່ຈິງ
ອະໄລໃນຄົວ
ນັ່ງຂ້າງ
ປາຢູ່ເດ້.
ເອີ ມຶງກໍບອກມັນຕິ ມັນຕິ.
ຜັກກະເດົາບານບໍ່ໄດ້ເນາະນີ້.
ອີຫ່າມຶງເອີຍ ເດືອນໜ້າພຸ້ນອີເບີ ມັນແມ່ນເດືອນ 2.
ວັນເກີດບັກມີນາ.
ເອີ ຊັ້ນກໍອົດເອົາເອີຍ ຊັ້ນກໍອົດເອົາ ເດືອນໜ້າ ເດືອນໜ້າວັນທີ 20 ກໍມາ. ເອີ ມັນກໍຊິຍາກທາງເຮົາເມືອເຄ້ກວັນເກີດນ້ອງ ເມືອວັນເກີດນ້ອງເດືອນໜ້າ ມຶງກໍມາ. ດຽວກູມີຄຳເວົ້ານຳມັນ ນຳອ້າຍ ລຸງດອກ ດຽວກູມີດອກຄຳເວົ້າ. ເອີ.
ມັນເຫັນຫຼາຍຄົນ
ມັນຫິວເຂົ້າແຮງແລ້ວມັນມາກິນຢູ່ເຮືອນມັນກ່ອນ.
ເທົ່ານັ້ນກ່ອນ ນ້ອງຊິໄປຫັ້ນໂຮງຮຽນລະ ອີຫຼີຢາກໄປໂຮງຮຽນລະ ອີຫຼີຢາກໄປໂຮງຮຽນແລ້ວ.
ສາມຄົນ
ນັ່ງຂ້າງພີ້.
ບໍ່ໄດ້ໃສ່ເຂົ້າກ່ອງ.
ເອີ ດຽວລູກອົດເອົາ ອົດເອົາ ໄດ້ເງິນກ່ອນ.
ລາວອີ່ມນະ ຮອບສອງ.
ຈະໄດ້ກໍອົດ ອົດເດືອນໜ້ານັ້ນ. ເອີ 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 ເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ນ້ອງຢາກໄປໂຮງຮຽນແລ້ວ.
ແມ່ນລາວ
ລາວໄປສອນ.
ແລ້ວກໍດີຂອງເອງກິນ. ຮະ?
ມຶງຢາກໄປໂຮງຮຽນແລ້ວ ອີຫຼີຢາກໄປໂຮງຮຽນແລ້ວ.
ຕົ້ມໄວ້ລ້າງຖ້ວຍ.
ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເອີຍ ແກງໜໍ່ໄມ້ເດີ
ແກງໜໍ່ໄມ້ກ້ອຍປາຊິວ.
กูไปขึ้นเอาข้าวเดียวกูข้าวมากูได้ไปขึ้นกูแล้ว
ตูดมาทางเฮาละกวะเฮาแห่งหลีกกล้องอยู่ตูดมาทางเฮา
โอ้ยนี่นะนี่นะ
เป็นมาเลยพี่จะมานั่งข้างพี่จะบ่อยากบังกล้อง
นี่นะ
เออ
โอเคโอเค ว่าบ่อยากเข้ากล้องก็ยังว่าคนงามโพด
มานั่งข้าง มันสิบังมันสิหันนะนั่งหัน
โอ้ยกูบ่อยากเข้ากล้องก็ยังว่าให้กูเข้ากล้องอยู่เนาะอ้าวกูสิเข้าละ
ลงเท่าไรคลิปเดี๋ยวสิไปอยากเอาอยู่
มา อ้าปากกว้างๆมาเฮา
แต่เขากินกับลาบกินหัว
มาเด้อมาเด้อ
แต่ไม่ถึงข้าว
บ่ได้กินจักเทื่อกุ้งเวลากินแม่มันบ่แม่
กินหมดนะ นี่ห่ำมาแล้วเห็นบอกมึงว่าว่า
มาเตรียมมา
เอ้าแกก็ไม่แล้วกินอันเขากินอันรสได้
มาพี่แม่โอ้
เอ้า
มาเข้ามา
กินเผลอกันยังไข่เด้อ
ปีฉันเป็นตะกัดกับบัน
มือสุดท้าย
สุผัก
ทุกกับสุดท้าย
ไปบวชก่อนแล้วก็ไปบวชน้ำลังเลย
เออมึงมาก็มาเอาเฮ้ย
บ่มีหมู่
เนี่ยหมูมีแม่
เจ้ากับ บัดเมีย
ไม่ได้บวช
สาวบ่งามบ่เอาไม่เอา
ไปบ่หมู่ก็ได้คันบ่มีหมู่ก็ได้ ฉันเราสาวบุญบอก เจ๊ว่าท่านนั่นน่ะว่าท่านนั่นน่ะ
บ่งามบ่เอาละ
วันศุกร์เขาสิลงมาแล้วว่า
สิบวชจักมื้อเลยบวช7 มื้อวะ
วันนี้ พวกเราว่าขอแป้งว่ามันกินน้ำผู้เดียวบ่บัดนี้บ่
ไป จัก3 มื้อก่อนคันอยู่
ไปกี่ข้านเด้
บ่3 มื้อก็ยัง 7 มื้อก็
ใส่กินกับบักฟ้ามันตายแห้งเนี่ยเด้
จังบุญ
เฮาจนได้ละเจ็ดมือแห่งแสหัวหลงคักแน่ เขาบอกเอาได้สามมื้อเอาเช้าได้สามมื้อเขาบ่ได้มีภาระหน้าที่หยังไง
ไปกินแม่ที่ข่าวนั่นนะ
เขากินเลยแล้วเขาออกลาย เขากินเลยจังไง เอาเจ็ดมื้อแล้ว
ไปว่ากินน้ำดิ
หน่อยจำมันคือว่าตักมันหน่อยก็จะแล้วมันเบิดตัวนั้นต้องตักมาใส่อย่างนี้นะ
โอ้ยหน่อยดอกเขาก็กินของเขา
มาเด้อมาเด้อมาเด้ออุ้ยอุ้ยอุ้ย
แต่ยาว่ามันแหละมันหักบอกว่ากิน
บ่โทรมาชวนน้องเราน้องเราบ่ไปดอกไปโลดน้อง
มันบ่มากินบ่
มันบ่มา ที่มันพายฝ่ามาแล้วเมื่อ มันบ่มากินคนร้ายนะมันบ่คือเฮา เฮาบ่กินคนร้ายบ่แซ่บ
เอาเป็นมักซุ่ม
ย่างคนหลายบ่เดี๋ยวนี้
อย่างคนร้ายบ่มันมาถึงเดือน
อ้าปากกว้างๆทำให้อร่อยอร่อย เอากล่องวิดีโอ
มันจะใส่ปลาแดกอีแม่ว่าตักใส่อยู่หักจักอยู่ในใส่
จะหาย
แดก
ได้
ไป
กูแซ่บกระโดดได้จังบ่ใส่
ลูกสวงเนาะ
แหลกกินตวง
เฮ็ดนางผ้านางพี่ก็มีหักบ่เอามาใส่
ไม่ใช่
แกงเฮ็ดนางผ้าก็ยังกินบ่เบิด
บ่ใส่แล้ว
มันจืด
นางผ่านบ่แซ่บ
ไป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  แม่บอกลีโอ
อะไรอีหอม
เออเฮ็ดเค็มใส่ดี
ขอถ่ายแม่เอ้ย
แล้วบ่เอียนหอมไปเอ็ด
กว่า
เป็นเพื่อนล้างต่ำนี่ก็ได้ไปมีน้ำอยู่
โอ้ลูกโดดเนาะอันนี้นั่นท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ
เขาเพื่อนหินกับบริเขาไปกราบแต่ดอกบริซื้อสินไป ใส่แต่สง
ปล่อยปูปล่อยปลา มักพริกกับบ่เผ็ด
มึงเที่ยวก้อยปลาก็กินเด้อ
อุ้ยแกงทำไมนะครับเพชรเลยได้เลยนะ
จืดเลย
คนหลายอยู่บ่พี่
แต่ยังว่าบ่เผ็ด
บอก
เฮ้ยมือเปิดงานมันมีเนาะ ยังงานกับบ่มีแต่กองท้ายหั่นแหละ
เรือนหินบอกก็ขึ้นแต่ดอก
เนาะแม่นอยู่แต่ใดแต่ใดมา
มันมีระวงกับปีนะ
ในระบบเองบ่มีจ้ะ
แต่มันโพนคือกันเนาะ
ได้แล่นไปเฮือนผู้ใด
อย่าง
ปวดขี้ปวดขี้เอาไว้ไว้เอาไว้ไว้
อยากไปอยู่
โอ้ยติ๊กนะเอาไรออกมาได้ตายแล้วขี้เหี้ยเลยแท้
ไปเที่ยวกลางเว้นนะนี่
มันฮ้อนโอ้
เองสิไปมือ
บ่ฮ้อน
ก็ว่า
บอก
มือ14 เองสิไป
มันห่มไหน
มันมีแต่กงไม้มันเย็นกระดอกเข้าไปนะ
เองสิไปแต่เช้าเองก็บ่ไปตอนเวทนั่น
ใครอยู่เพื่อนเห็นบอกคือบันโพนนะ
บอกเออนั่น
มันห่มเด้อบ้านเฮือนหินบ่ได้คือบ้านโพนเด้อมันมีแต่ห่ม
เออ ไอ้น้องเราโทรเจลงมาแต่เช้าซะสิว่าไปกลางเว้นเอาละน้อย
กูสิไปมือ 14 กูนะ
มันมีแต่ห่มต้นไม้
มีแต่ห่มกงไม้
มือมันโพนน่ะมาไปเลาะซื้อเสือนะ
กูสิ ว่าบ้านโพนน่ะมันแดดมันบ่มีบ่อนอยู่บ้านโพนน่ะ
แลกเงินเหรียญบาทเหรียญ แลก เอาเงินบาทไปซื้อได้ดีกว่า
อืม
ไข่ปรุงนี่ คันเงินกีบนี่ซออัน3หน่วย5,000คันเงินบาทเป็นหน่วยละ5 บาทเขาซื้อ20 บาทได้5หน่วย
อืม
หาอัน20 บาทเขาไล่แต่5,000บัดนี้ เขาซื้อเป็นเงินกีบบ่รู้
ไปจอบบังเสี่ยวเองเพิ่นป้ากันอันนี้บอกกับเมีย
เที่ยวได้เลยนะ
เพิ่นกอดกับเมีย
เสี่ยวร้ายแต่
มันป้า
ทางในก็มีแต่เสี่ยว เออประแดกกินย้อนเสี่ยวอันแน่อันลงดอกไม้เนี่ยฮะ
เออปลาแดกกันแค่ไหนนี่ก็มันสอนเลยนี่จำสิเอาแล้วปลาแดก แต่สิเอาเกลือไว้เฮ็ดปลาแดก
เอาไปไม่เสี่ยวไปทางไหนก็บ่มีเสี่ยว
ไปพี่กายนี่เกลือบ่มีเลยปลาเน่ากูเลยเอาเกลือไว้มึงเอาน้ำกูเอาเกลือไว้
เองแบบไปทางไหนก็มีแต่เสี่ยวหลายโหดเสี่ยวนี่มีแต่เสี่ยว อ่ะเดี๋ยวนี้บ่ค่อยอันนั้นครับเสี่ยวปานใดย้อนหยังเพราะว่าเสี่ยวแต่ละคนนี่มีแต่คนรวยๆ
ที่เอาเกลือไว้ให้มัน มันว่าคันบ่เอาไปเฮ็ดมันก็เอาปลาให้มาเฮ็ดโลดเจียว
เออ
เอาเกลือไว้กูว่า
เลยบ่อยากสุงสิงนำเขาปานใด
จักหน่อยนี่มันสอนปลาขายนี่เฮ้ย
เสี่ยวทัดก็หาก็ออกวิโก้
เขาไปสอนปลาตองขายเด้เฮ้ยแต่ปลาน้อยแล้วเขาเฮ็ดปลาแดกเลย
ผัวขามมาแล้วก็ซื้อ
แต่ปีละ
เออ
ผัว
10 20 ถังผู้เสี่ยวมันน่ะ
ขามมากักตัวแล้วก็ซื้อวิโก้
ถ้าแม่นมันถือกันกับเมียมันน่ะซ้ำสิขายปลาแดก
มาจอดให้แหละขามเมือ
ถ้าเมียเพิ่นน่ะแงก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 ว่าผัวขี้เหล้าแบบตลอดแบบให้ตลอดเลย
อืมกูมาแต่เนื้อเขียดก็ฮอดบ่ชอบเบิ่งของงัว
เองออกไปตรงหน้าเองเอาไปพักหอมกัน เออเองว่ามึงเข่าหน้าเด้ออีแตกเอ้ยเองว่า
เผ็ด
แตกแตกอยู่
อืม
อีแตกแล้วเฝ้าหน้ากะย่ามันบ่งัวก็บ่ได้มีดอก
อืม
มึงเฝ้าอยู่นี่แหละมึงนั่นเองว่า
น้ำเค็มลงมานี่ก็เผ็ดบ่แห้งเลย
นี่ก็ต้องเยอะ
มึงว่าบ่กี้แล้วสอดหมอเนาะมื้อนี้เสียงแตบๆ
กินหางตลอด
วัดคนได้
ก็บ่ได้มีงัวดอกไปตอนเที่ยง
มีแต่ตอนเช้า
เอาใช้มันก็วิทย์บอก
ล่มแม่ลูก
ล่นล่นเด้อลูก
นางหอมคนงาม
มันหอม
ล่มแม่ลูก
ผู้นั่น
มันเหมาะ
ต้นหอมนี่ก็พอเอาอยู่ดอก
บัดนี้ว่าพ่อเมื่อน่ะนุ่งถุงให้มันบ้านกูผัดถุงบ่ได้นุ่ง
อ่ะอ่ะลูกบอส ตำร่วมได้เลย
โจรกินแล้วบ่เฮานะโจร นายร้านเนี่ยสิเป็นโจรหมดทุกคนเด้ ใหญ่มานี่สิโทกันตีกันเนาะ เนาะจะได้เสียเงินนำเขา บักรอดแต่กับขนาดนี่ แม่มันคนซื่อๆ ซ้ำมันขาแม่มัน อันนี้ตีมันแต่มันยังบ่หลาเพราะงั้นแม่มันคนซื่อ
เร็วเอาเงินบ่
ก็เลยสิมาเอาอีบูด เอ้ยว่ามาเอาโลกกูบ่เอาให้โลกกูขี้ข้านเลยเหรอ
อันน้อยเป็นโทรมาบ่
นอนหนึ่งอยู่ลูก
อยากถามข่าวว่าเป็นจังได
จากคือกันแล้วก็ผัวน่ะจะมาโทรมา
กันละบ่ ว่าก็กูให้ผัว กูหึงตีน่ะว่า
ไม่หยัง
นั่งข้างคันไดกู
โตก็ใส่เป็นอยู่ลูกบ่ใส่จะยังใส่เป็นใส่ให้แม่นางเบิ่ง
กินช้ำลูกเคยลงคันไดก็ทำได้แล้วกู
ใส่ ใส่บ่เป็นกับป้าห้ำอยู่แหละ
แม่โม่
ใส่
ใส่ดูหน่อยใส่เป็นบ่ล่ะเออ
มา
โอ้ยข้านน้ำว่ากินน้ำเด้ แดดแดด
เอา ตกใส่
มาหาหนุ่มส่งก่อน
ใส่ขาหนึ่งก่อน
ขอบใจขอบใจแกงหน่อไม้ขอบใจเด้อ
เออ
ขอบใจแกงหน่อไม้ขอบใจคนแกงหน่อไม้
เขาก็ใส่เนาะปลาแดกเต้งเขาใส่ปลาแดกเต้งแซ่บ
เออฉันก็แซ่บอยู่
ปลาแดกเต้งโอ้
ก็แซ่บ
แดกมันเหม็นน่ะบ่ได้
ก็เลยเพิ่นไหนเองบ่มา
เออใส่ดีๆใส่ดีลูก เออหันเด็
คนกันให้
เก่งแท้ๆเออเพิ่นสิใส่บ่เป็นอะไรหั่นน่ะเออ
คนกันไหนใส่อยู่
ยับมาอีกข้างนั้นน่ะเออใส่ดีๆมาบอดน่ะใส่ไหมเออ
ปลาแดกร้านมันมีพวก ไม่ใช่ยังแกงไปไม่เลย
ใส่บ่เป็น
นี่มาบอดใส่
ใส่มันแม่บอส
ทั้งหน้าแซงกับมีทั้ง
ใส่มันหอนใส่ได้เลย
เออ
คะแนนดูแล้วกินนะ
เออหั่นเด็
พอแบบ
ใส่ใส่เด็ก
แม่เลยข้างมีเวลา
อันนี้ดึงขึ้นไปเลย
เออดึงมาดิลูกเออหั่นน่ะ
บอสมันยังใส่เองส่งนะ
โอ้ยบ่เอิ้นดอกสู้เอ้ยบ่ล่ะ
อิ่มละบาด
รีบเอิญเด็กไม่กู
เรากินตำบักหุ่ง
กินเบิดแม่พริกสองหน่วย
เพิ่นได้บอกว่ามามามา
มากินแกงทำไม กินข้าวกับยังก่อนกันนานกันจ้ะ
ลาบหมู
ข้าวหมดข้าวคั่วลาบหมู
ลาบหมูให้เรากิน
เด็กเมื่อแม่บ่ได้อาบน้ำวัน
บอก
สงสัยอยู่ต้องมือเลย
ลูกพี่บ่ไปนอนน้ำสองคืนเลยไม่ได้อาบน้ำ
ไม่เป็นไร
น้ำผู้เดียว
เอามาแต่เตะบ้าน7-8 โมงเองก็บ่ได้เห็นมันเขาอยู่แล้วแม่เห็นมันรีบกลับเลย
ข้าวเราได้กินอีก
โอ้เด็กอีรถมาเลย เออแม่น
ตะกี้นั้นมาเสียรถไปล้างลูกสาวเองนะ บริเซียวมาจังหวะนั้นไหนว่าไปเก็บหนีกันเด้อแม่เออแม่ไป
ไปเก็บหนี้
อืม แม่ว่าเอาเงินมาใส่เขายืมเขา เงินก็ให้เด็กเออ เออไปเก็บมันได้เด้อ
ถ้าหากบ่ได้ไปหาเฮียใส่จ้ะมันแต่เฮ็ดเวียกบ่แล้วจักเทื่อจักเราอยู่จักเราบ่อยู่ ปั๊มบ่ได้ไปส่อง ไปแล้วจักว่า
มันเจ้า มันเจ้าเห็นแล้วอยู่
เออ
เที่ยงตอนเที่ยงเลยเราไปอยู่
แล้วสิไปแต่เช้ามันคือสิว่าเบื่อ
อืม
ค่ำไป
เอามาน้ำใบจอยเงินจะแล้ว
มันบ่กล้าได้ค่ะมันอาย
ตรงนี้
เจ้าเนี่ยคันคนถือมันอย่างได้สาวได้
นี่ไก่หาบ่มากอ่ะชอบ
เขาจะเอาเงินไปจ่ายเขามันก็ว่า
อืม เอามาเดี๋ยวนี้ ไอ้จอย
คนติดหนีเฮาน่ะ2-3มื้อบ่ได้เอาจังไปเก็บ
อืม คือสมมติว่าเฮาเซ็ตมันมื้อนี้มื้ออื่นตื่นเช้าเห็นแล้วพอบ่โลด
เห็นนั่นแหละ
เห็นว่ามันมาเก็บเงินนำเอง นู่นน่ะ
เนื้ออะไรก็จะจังได
31,000
อืม
เองว่า30ก็บ่ได้บ่เอง
ได้
มันก็ยังบ่หนี
พันกีบกับเงิน
นั่นแหละก็จะจังมีเห็นบ่อืม เอาผลละหน่อยแบบว่าไปโลดเถอะเหรออืม
ตอนมาเสียงอยู่เองแม่เขาเลี้ยงนะ50,000เขาลดให้เราเป็น20,000มาเสียงว่าจักลดกระดอกกระเดียแหละย่าข่อยเรื่องของข่อยเงินข่อยฮะข่อยอยากลดเท่าใดก็เรื่องของข่อย
อืม
ทางแม่ตาเลี้ยงกัน แล้วหัก
อืม
ซื้อน้ำเฮาอยู่เฮาลดอยู่แต่เราก็ยังบ่มักถอยจ่อยเลยอีจ่อยน่ะไปซื้อตลอดนั่นก็
มือเพิ่นถือเลขควายนี่ยายพงก็ถือเนาะ
อืม
อีจอยมัน ถามว่า
ไม่เท่าเดือนมันค่ะ
มีคนถือนำโตอยู่บ่เฮ้ย
ยายเกินเอา
ถือแต่ยายพงก็แม่ทะเดียงนะเขาถือเลขบ่สิไปถามเงินบ่
แม่ ยายพ่อเอามากล้วยออกมา
ถามเงินยายพงน่ะ
อืม
บ่แลนถามเงินนั่นเขาเลขนำยายพง ฮอดบ่ให้บ่กีบเพิ่นว่า
อืม
บ่ถือเลขเลยว่ะ มันก็เลยถามว่าคือว่าได้ยินว่าถือนำเจ๊แดง
อืม
พันกีบมันก็มีแต่หมออยู่
อืม
เพิ่นบ่ได้เพิ่นว่าหนีเพิ่นน่ะเขาจอยอืม
ยายผงน่ะ
มันจ่ายยากเห็นบ่เองก็ค้ำบ่ได้เนี่ยไปจ่ายเงินให้เราเพราะว่าเราจ่ายอย่างคันคนจ่ายยากบัดนี้เองเวลาถือเองก็พูนค้ำพูนเองก็จ่าย
เห็นบ่เฮียไซแต่แบบบางอย่างนี่เฮ็ดสินแล้วนะ
อืม อืมอืม
ย่านบ่ซื้อเลขนำบ่เราว่าเลขเงินน่ะคือบ่เอาให้จักเทื่อเพิ่นว่าจนเพิ่น
อืม
เองพออยากตอบคืนอยู่ มันเวลาบ่ถือหั้นนะคือบ่จกจ่ายไวๆเนี่ยพออยากว่าอยู่
ย่านนั่นแหละของเออ
เมียเพิ่นน่ะก็ยามผัวเพิ่นถือนะเองมีแต่ไปส่งให้เพิ่นบัดยามไปเก็บของผัวเพิ่นก็ให้คือเก่าเมียเพิ่นก็
เฮ็ดอะไรเนาะ
อืม
บัวผัดหมักสื่อหมัก
เพิ่นน่ะย่านแต่บ่ได้คือกันนะเมียเพิ่นน่ะ
น่ะ
อันแม่นอันนี้บอกว่าเงินอันเจ้น่ะพากไว้นำโตน่ะ เฮากี่ตัวเจ้ให้ตัวเฮาก็ตัวเองว่ะ
อืม
ถ้าได้ว่าเพิ่นบ่ถึกได้แล้วเพิ่นว่าอะไร แต่เพิ่นว่าไว้ได้ค่ะว่าเพิ่นบ่ถึกได้
จำปักเลย
เรานอนในบ้าน
ฮ้อน มาแรงคำมาบัดนาว
บ่ได้น้ำปันไดเลยเมื่อคืน
เมื่อคืนนี่ฮ้อนซ้ำมาคิดนึงให้เปิดพัดลม
บักคิวมันก็สิติดพัดลมตัวเองเนาะเองก็เปิดพัดลมตัวเอง
เพื่อนมันสิฮ้อนแต่ว่าเพื่อนเองพอดี
มันหาพัดลมบ่ได้
ยังตุ้มผ้าห่มอยู่ได้
เองอยู่พุ่นเองก็ติดเนาะโอ้ยน้องรอดว่ามึงเนี่ยแมงหงผาตุ่มพัดลม
ซ้ำเมื่อคืนนี่นะมันยังเปิดพัดลมบักคิว
แต่ฉันแต่ยังน้อยยังโมโหยังเปิดพัดลมเองนอนถึงเรือนเองก็เปิดของเองนะเบิ่ง
อุ้ยน้ำตายฝนพัดลม
อีตอดนะห่มคุมโปงคุมไปโหลดได้แต่คุมยังก็ดีละแต่คอยสิเปิด
เฮากระตุ้มได้ผมน่ะ คืนนี่กระตุ้มผม
ผู้แรงเถื่อเด้อผู้แรงปิดเอง มันเดี๋ยวได้มันบอก
อ้อยมากยานี่ยาที่หอมเจ็บคอ
มันบอกเปิดแต่จักได้มันนอนบนหมัดหั่นดิ
แต่เก่าแบบว่าไปทางไหนแบบหมุน ดื้อไปที่สแตตลาดออกมา เอาเดียว บ้านไหนก็ยังขายดีนะ
บอกไอ้เกียร์ว่าคอยยานางมาเลยพูดมาแทนแต่มือใดแล้วพูดมาแทนให้จักมือใดบ่แม่นมือนี้ได้ ยามมือไปบ้านน้อยพุ่นแหละ มือไปทางบ้านน้อยพุ่นแหละจังสิพูดมา แต่เก้าในนาห้องบงบักแจงที่พูดมาให้เฮานั่นเทื่อละทงยางเฮาบ่จักบ่นะ มาถามมันจะเอาในไสจะเอาในไสมันบอกอยู่หากไปหาบัดบ่เห็น
ในหันนี้
ตะกี้มันอยู่ในสูง
ทางเพื่อนหน้าชาไทยนะ
เออในต่อแดน
โอ้หน้าเทียงของเขาอยู่นี่ได้เทียงเขาอยู่นี่ได้เออหน้าเขาทะเลาะทะเลาะนี่
เออถ้า
บักเจียงมันไปเอาใหม่เฮามาเกี่ยวผักที่ยังนี่ยานาง
มันสิต่อแดนในหม่องมัน อันนี้แดนกูต้องมีอันนี้แดนกูพอทะลอง ถ้าเป็นคือบ่ปิดได้อย่านาง ในห้องบงน่ะ
เออหน้าตัวลุ่มน่ะมีหน้าตัวนี้